คือวันนี้พี่จ๋ามีเรื่องนะ จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูก็คือ วันนี้พี่จ๋าได้ประชุมกับทีมขายเนาะทีนี้ก็ว่าด้วยเรื่องการว่าเฮ้ยเราจะ up up รถยังไง up ยอดยังไงให้ทันความต้องการของเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ของ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะ วันนี้คือพี่จ๋าต้องขอโทษขอโทษจริงๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะที่ขับผ่านมาหน้าร้านนะคะแล้วเห็นการกระทำแบบนี้ขึ้นน่ะ คือพี่จ๋าต้องต้องขอโทษจริงๆ พี่จ๋าไม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ ซึ่งพี่จ๋าเพิ่งมารู้หลังจากที่น้องๆทีมขายเขาได้ส่งคลิป วิดีโอนี้ให้กับพี่จ๋าดูนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ขับผ่านหน้าร้านแล้วแล้วเห็นพฤติกรรมหรือการกระทำแบบนี้ คือพี่จ๋าต้องต้องขอโทษจริงๆนะที่ที่ทำให้ทุกคนแบบตื่นตระหนกหรือว่าตกใจนะคะ ยังไงนะคะพี่จ๋าแล้วก็ทีมงานนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
อ๋อเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไปเลยไปเลยเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมา